สวัสดีครับ Rambo ครับ Kom igen.
โอ้สวัสดีครับแรมโบ้ครับ
Jag tar en sån triller.
อ่าพี่น้องจ๋า คุณแรมโบ้สวัสดีนะคะผักกาดหอมก็สวัสดีค่ะ นี่เจอเห็ดแล้วค่ะนี่โอ้โห คุณแรมโบ้อยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนจะไปทำงานค่ะ มาก็เจอแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ต่อจากคลิปที่ผักกาดหอมขึ้นไปบนภูเขาป่าเรานะพี่น้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าทานข้าวแล้วก็เข้าป่าอีก โอ้ยพี่น้องแอบมีเห็ดดำด้วย ริมทางนะคะ ตรงจุดที่ เราเก็บกันอยู่บ่อยๆจ้ะ โอ้โห ข้างรถข้างรถจ้ะ ยะทัดขั้นแต่ละละสามทุ่มครึ่ง ทางเมืองไทยจ้ะพี่น้องมาดู ป่าสามทุ่มครึ่ง มีไหมเนี่ย มือเย็นเจี๊ยบหกองศานะคะ คุณเลมโบ้บอกว่าหกองศา โอ้โห สมกับพี่โบอยากมา <laughs> นี่ วู้ว้าว ริมทางนะ ริมทางในป่า อุ้ย ป๊าป๊า <laughs> เนอะ ก็เหรอฮะฮะ ดันดันดัน เนอะ หู så mycket plocka den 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 darling ฮะ มองไม่เห็น อ่ะ เก็บเก็บจ้ะ อยากฟินก็เก็บ Inte trampa den นะ älskling små så mycket พ่ออย่าเหยียบเด้อ
Oj.
โอ้ย <laughs> เอาระวัง Älskling så mycket ฮะฮะ ก็ละฮะ ฮะเด เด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  นู่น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  ยะยะอ่ะพ่อเก็บเดี๋ยวหอมก็จะเก็บบ้างจ้ะ
Oj.
โอ้ย
Ladder.
<laughs> แกแกบอกว่าคุณหลอกผม <laughs> หลอกให้เก็บดอกเล็กๆ
Oh.
Vi sparar smör.
ยาแกบอกว่า ให้เก็บเอาไว้ก่อนเล็กๆได้นะสิคะ อย่า โอ้ ให้แกฟินๆบ้าง เด่น
Plocka två lådor till
Till vem?
Tommy och dem. De ska köpa ved och...
Dom Dom อ๋อ ดมสกาเชื้อป่าละ
Ja, och han sa ni hade kommit överens.
อ๋อแล้วก็ไม่บอก
De ville köpa två lådor.
แหม ลูกค้าที่มาซื้อ ฟืนนะคะ คุณลุงคุณป้าน่ะอยากจะซื้อสักสอง สองสองกล่องนะคะ แหมแล้วก็ไม่บอกว่าแล้วว่าชวนเราเข้าป่า ถ้างั้นก็ไม่ถ่ายพี่โบมากแล้ว <laughs> เป็นเงินเป็นงานเป็นการแล้วทีนี้ <laughs> ไม่งั้นก็ชี้บอกแกอยู่นั่นแหละ เก็บเลย ลูกค้าอยากได้สองกระป๋อง ดูแสงซะก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหอมก็จะไปตามจุดของแสงนะ <laughs> เสียงพี่โบร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย หอม ขยักเข้าไว้แถวแถวเนี้ยจ้ะ ตามมาตามมา โบยังอยู่ตรงนู้น เราก็เคยเก็บอยู่แถวเนี้ยเนาะเออนี่ไงก็โอ้โห นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็ยังเล็กอยู่นะ เนี่ย เนี่ย เราก็จะเลือกเอาดอก ที่พอเก็บได้แบบนี้ จุดนี้จุดเดียวก็ได้อยู่หรอก เนี่ยอันนี้คือ มิสซาเดคือมัน เราพลาดเขาแม่เมื่อคราวก่อนนะ โห อืม ดูค่ะขึ้นมายังไงเนี่ย นักเก็บเห็ดอยู่ตรงนู้นนะ มืดเร็วนะ ต้องรีบละ รีบแข่งกับ เวลาเวลาละ ห่อสวาม เวลาลิตเตมาดูหน่อยอู้ så mycket älskling แน่ เวลามาดูหน่อย โอ้ så mycket
Mycket smörspår.
อืมแกบอกว่าเก็บเล็กๆเอาไว้เยอะ อืม หาว่าเราหลอกอีกบอกว่าตรงนั้นนะพ่อ กลัวอย่าดูเขาบอกหลอกผมหรือเปล่า จะเหยียบเอาอยู่แล้วก็บอกว่าหลอก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เราเลือกเอาดอกใหญ่ก่อน ขาเป็นขา เนี่ยค่ะแบบนี้จ้ะ มาดำเป็นกระจุกแต่ว่าเลือกเอา <laughs> ฟินไปอีก นี่พวกนี้เอาไว้ก่อนจ้ะมาเล็กๆเต็มเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย ตายตายตายนี่ ดูค่ะ เล็กๆ โอ้ย เราก็เก็บเอาดอกโตหน่อย ไม่กล้าคุกเข่าเลยเพราะว่า ดอกเล็กมันเยอะจ้ะ อ้าว แอบข้ามมาตามตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> โอ้ยรู้จุดอีกด้วยนะ ไอ้ยาไอ้ยา <laughs> หอมขยักดอกเล็กๆเอาไว้แถวเนี้ย หมอ Gå upp lite darling. Gå upp ค่ะ อ๋อยอสปอรัสโมอีนั้น อืม ขึ้นไปสูงๆหน่อยฉัน ขยักดอกเล็กเอาไว้คราวก่อนจ้ะ ป๊าดนี่นี่ ดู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  เฮ้ย คราวหน้ามีฟิน นี่ ค่ะ เต็มเลยจ้ะนู่นสูงขึ้นไปนู่นเลย ป๊าดติโถ ให้พี่น้องดูนะ ว่าเข้ามาเป็นสายแบบนี้เลยจ้ะแต่ว่าเรายังไม่เก็บนะ ให้ดูให้ดู อันนี้ก็พอเก็บได้เอาหน่อย สุดยอดเลยเห็ดหน้าหนาว ดอกเล็กแต่ว่า ขาเขาก็ใช้ได้อยู่นะ โหมาเยอะเลย ดูสิ อวบนะ อบอุ่นจ้ะมากับพี่โบ้นะ พบข้ามเร็วมากพี่น้อง เดินไปหาแกหน่อย ค่อยๆย่องค่ะเพราะว่าดอกเล็กมันเยอะฮะ <laughs> แกบอกเดินลำบากมากดอกเล็กมันเยอะ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อย่า พอเก็บใหญ่เลย อย่า Den är älskling, jättestor.
Mm.
Mm. Mm. Bra, duktig.
Ja,
อืม
väldigt många.
<laughs> เขาบอกของคุณ เยอะมาก มอสเขียวๆนี่นี่อันนี้ยังไม่เก็บนะ แต่ว่าอันนี้เก็บ มาคราวหน้านี่แบบว่า เต็มตะกร้าแน่ๆ หมูป่าขุดขนาดนี้โอ้โหแสดงว่าเจอขุมสมบัติ อ๋อ ได้ยินเสียงพี่โบอยู่จ้ะ แล้วเราก็เจอจนได้ พี่น้องจ๋าดู เจอจนได้ ดู ป๊าดทิโทพี่น้อง พี่น้องจ้า เห็นไหมน่ะเห็ดจ้าเห็ดอุ้ยเก็บเก็บเก็บโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าพี่น้อง ไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์ด้วยหรอก นอกจากจะดึงเขาขึ้นมาจ้ะ ป๊าดทิโท นี่ รถก็วิ่งไปจ้ะ เจอจนได้ พี่โบยังไม่เห็น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะเก็บกองเก็บกอง เก็บกองพี่น้องสิได้เห็นน้ำ ดูค่ะ มึงเอามึงเอาพี่น้อง แต่ละกอ <laughs> แต่ละกอ พี่น้องจ๋าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เวลามันมืดค่ะหอมจะรีบเก็บใส่ตะกร้าละ มืดเร็วแล้วเดี๋ยวพี่โบจะไปทำงานตอนเย็นด้วยค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย มีอีกเยอะเลย มีอีกเยอะอีกเยอะ ขาเห็ดก็เดี๋ยวเอามาคืนป่าจ้ะ อืมปฏิโท ถ้าไม่เคยเก็บก็จะไม่เห็นหรอกพี่น้องเพราะว่าอันนี้เราเคยเก็บไง สีน้ำตาลขนาดนั้นป๊าด ก่อนที่พี่โบจะตะโกนบอกว่ากลับบ้านเถอะใกล้เวลาไปทำงานแล้ว โอ้โหทำไปทำมา ไงพี่น้อง ยังมียังมี โอ้โห หวังว่าคงไม่ใช่เสียงรถพี่โบมา นี่เราจะไปอีกป่าหนึ่งนะ แต่ไปยังไม่ถึงจ้ะ เวลาแกแน่นอนด้วยนะพี่โบ ถ้ากลับก็คือกลับจ้ะ เพราะว่าเขารู้เวลา ขับรถถึงบ้านกี่นาที น่าจะใช่รถพี่โบจ้ะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็น เป็นกระจุ่มกระจุ่ม ป๊าดถ้ามากลางวันเนาะ ถ้ามากลางวันแสงสวยๆนะพี่น้อง ปีที่แล้วเรากลับเมืองไทยนะ เราไม่ได้เก็บ ปีสองปีที่แล้วนะ เก็บแบบว่าเป็นดอกไม้เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเยอะเลย ยังเยอะเลยจ้ะ ยังเก็บ เก็บไม่หมด แหม ขอบพระคุณเจ้าป่าเจ้าเขา คุณเลมโบ้จริงๆเลยจ้ะ แต่ว่าแกไปหาอีกทางหนึ่ง หูพี่น้อง ตุนซอยแนเด้อพี่น้องจ้ะ อย่าให้คุณเลมโบเอิญ <laughs> วันนี้หมานจริง หมานแทะ ขึ้นไปป่า เจ้าของทั้งเทิงก็ได้หลาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามตาม อวบอ้วน จ้า อ้าว คุณเลมโบเอิญแล้วพี่น้อง เยอะอย่าเข้ามา คุณเลมโบเอิญแล้ว โอ้โห พบไม้งามยามขวานบิน ป้าดิโท ยังดื้อยังดื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย แกเรียกแล้ว อย่าเอแฮ อ๋อ แกบอกผมก็อยู่นี่ เบ้ยพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปฏิโท หอดูฮิตาแอนสกิง ถามว่าคุณเห็นไหม แกบอกแกไม่เห็น เข้ามาคนละฮะ <laughs> มาดูนี่ อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย หึหึหึอะ
Åh! Och hittat dem. Här. Kolla.
ร้องเสียงดังบอกว่าคุณเห็นมันตรงไหน ฮะ ร้องเสียงดังมาก
Oh, tack, tack, tack.
อืม หมูป่าดุดดุน โอ้ว้าว ดอกใหญ่ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนจ้า ตามคุณแรมโบ้ไปจ้าพี่น้องจ๋า คุณแรมโบ้เก็บอยู่ที่ บนหญ้ามอสนู้น มันจะเป็นทาง ของรถไถนะ ฮะ Har du hittat någonting? อุ๊ย แกชี้แล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ย tack så mycket älskling พี่น้อง มันเป็นกระจุกกระจุกนู่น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 ดูดูดู มดเขียวเขียว มดเขียวเขียวกับ เห็ดดำขายาวๆ ก็ไม่ไกลบ้านผู้คน <laughs> ก็ไม่อยากจะบอกว่ามันป่าข้างบ้าน เอ้าทำไม ตอแข็งจัง โหมาเป็นปั้นแบบนี้เลย โอ้โห นี่ พาติโทพี่น้อง โอ้โห พี่โบเจอ พี่โบเจอขุมสมบัติ <laughs> สมบัติทองคำ แกเห็นแสดงว่ามันเยอะ <laughs> ขนาดเยอะๆชี้ให้เห็นแกยังไม่เห็น อู้มีอยู่นะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ
Du ser där uppe.
อย่าทัก ทักสมิเกนสกิ แกบอกเห็นข้างบนนั่นไหมเห็นจะเห็น อืม โอ้ย นี่ดอกเล็กๆเอาไว้ก่อนจ้ะ วันหน้ามาเก็บใหม่ มืดแล้วนะอากาศจ้ะ เอาบอกตรงๆเลยพี่น้องแทบจะมองไม่เห็นดอกเห็ดแล้วนะ อากาศมืดปิดเร็วจ้ะ อากาศปิด เร็ว เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะ คุณแรมโบ้บอกว่าห้าองศานะ ตอนเรามารู้สึกว่าจะเจ็ดองศา เก็บกลางคืนก็เดี๋ยวจะเก็บเห็ดผิดไปแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปเช็คอยู่ดีจะทำความสะอาด ทุกตอทุกขาเราก็ รู้อยู่แล้วแต่ว่า มันก็อันตรายอยู่ดีแหละเนาะ เห็ดเบื่อเห็ดเมาอ่ะไม่ต่อไม่แตะไม่ถูกต้องดีที่สุดแล้วจ้ะ พี่โบไปทางนู้นแล้ว ตรงนู้นทางออกไปตรงรถนะ ตามแกไปค่ะเพราะว่าช่วงนี้มืดแล้ว <laughs> ตามนายพรานไป ตามไปจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้าเห็ดของเราก็ไม่ธรรมดานะ นี่ตะกร้าใหญ่นะคะตะกร้าใหญ่จ้ะ <laughs> ได้อยู่นี่ของคุณแลมโบ้จ้ะ สองคนสองโคลยเลยนะคะนี่ จ้าพี่น้องจ้าเห็ดของเราวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ นี่ค่ะได้สองตะกร้านะคะ ของคุณแลมโบ้ตะกร้าบนจากของผักกาดหอมตะกร้าล่างนะคะ ก็ไม่ธรรมดา ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าป่าเห็ดด้วยกันฟินๆนะคะ
Rikstopp sex klockan sex.
มาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ๋านี่นะคะเห็ดตะกร้านี้ของคุณแลมโบ้จ้า ตะกร้านี้ของผักกาดหอมนะคะเห็ดดำดอก ใหญ่ๆขาวอวบเลยนะคะทำคลิปในวันเดียวกันนะคะนี่ก็คือเห็ดในป่าของเราเองจ้ะ ส่วนนี้คุณแลมโบ้ขึ้นไปตามผักกาดหอมจริงๆค่ะเขาอยากไปเก็บเห็ดด้วยแต่หาผักกาดหอมไม่เจอเขาก็เลยเก็บเห็ดแล้วก็เอาวางไว้ท้ายกระปุกลุกนะคะ พอกลับมาถึงบ้านเขาบอกเขาหาไม่เจอค่ะ หอมถึงได้บอกว่าเออเหมือนมีคนเรียกหรือพวกเขาตามกันขึ้นไปเนาะ จ้านี่แหละ อ่า คลิปนี้ก็ จบโดยบริบูรณ์นะคะ ก็เลยแอบเอาตะกร้านี้มาถ่ายด้วย เพราะว่าทำคลิปในวันเดียวกันค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม ไปฟินๆในป่าเห็ดด้วยกันค่ะ หวังว่า คงจะทำให้พี่น้องมีความสุข กับการเก็บเห็ดไปพร้อมๆกันนะคะ มีไม่มากไม่มายค่ะ แต่ก็ได้พอกินพอฟินๆกับบรรยากาศเนาะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ